สำบายดีพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะกลับมาพบกับบ่าวท๊อฟอีกคลิปหนึ่งนะครับ ผมพี่น้องครับคลิปนี้นะครับ ผมสิพาพี่น้องนะครับ ผมมาเบิ่งการทำการเกษตรเชิงเดี่ยวนะครับ ผมพี่น้องครับไปเบิ่งกันครับว่าเพิ่นปลูกหยังเนาะครับเนาะเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปทำความรู้จักกับคุณพี่คณิษฐาเนาะครับเนาะสวัสดีครับ คุณพี่คณิษฐาเนาะครับเนาะ
สวัสดีค่ะ
ครับ ตอนนี้เราทำสวนเกษตรอะไรครับนี่
อ่า เป็นเกษตรธรรมชาติค่ะ
เกษตรธรรมชาติเนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เฮาปลูกปลูกอ่าเนื้อที่จักไร่ครับนี่ฮอดไร่บ่ฮึ
บ่ฮอดไร่ค่ะ ประมาณ อ่า บ่ฮอดงาน
บ่ฮอดงานเนาะครับเนาะอ๋อ
ค่ะบ่ฮอดงานค่ะ เอ่อ อยู่นี่สิสี่ร้อยต้น กะหล่ำปลีสี่ร้อยต้นค่ะมี
สี่ร้อยต้นอันนี้ซื้อซื้อกะหล่ำยังครับนี่
อันนี้กะหล่ำปลีพันธุ์เบาค่ะ
กะหล่ำปีพันเบาเนาะครับเนาะอืม
ค่ะ ค่ะอันนี้เราปลูกโดยวิธีเกษตรธรรมชาติ แปลงนี้สิบ่ใส่ปุ๋ย อ่า จะเฮ็ดโดยการหว่านปอเทืองแล้วก็ไถกลบปอเทืองแล้วก็ปลูกเลยค่ะ สิบ่ได้ใส่ปุ๋ยหยังอีก เราเป็นการทดลอง
อืม
ทดลองวิจัยเรื่องเกษตรธรรมชาติน่ะค่ะเพราะว่า
ทดลอง วิจัย ครับผม
เราปรับปรุงดินได้ ได้ในระดับหนึ่งแล้ว เราก็สิบ่ใส่ปุ๋ยหั้นนะค่ะค่ะ
อ๋อก็คือแบบเกษตรแบบบ่มีสารเคมีเลยเนาะครับเนาะอ๋อ
แม่นค่ะ ไร้สารร้อยเปอร์เซ็นต์ สารเคมีก็บ่มี
นะครับ
อ่า นอกจากเราสิบ่ใช้ อ่า สารเคมีแล้ว ปุ๋ยเคมีอยู่นี่เราก็บ่ใช้ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่สะอาดค่ะทุกแปลงในบริเวณศูนย์ฝึกจะบ่มีปุ๋ยเคมี
ครับผม
บ่มีสารเคมีเลยค่ะ
อืมตรงนี้ก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งนะครับเป็นอ่าศูนย์การเรียนรู้นะครับเนาะเศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมของในหลวงเฮานะครับเนาะรเก้านะครับผมเนี่ยครับ
แม่นค่ะแม่นค่ะ
ปลูกพืชเชิงเดี่ยวนะครับเนาะเขาเอิ้นเนาะ
ค่ะ แต่ละ แต่ละแปลงก็สิเป็นงานวิจัยทดลองของแต่ละครูน่ะค่ะ ของครูแต่ละคนน่ะค่ะ
นี่นะครับผมอ่า
ค่ะ อันนี้ก็เป็น
ก็คือตรงนี้ก็เป็นของแปลงคุณพี่คณิษฐาเนาะครับเนาะ
ใช่แม่นค่ะ
ก็อีกด้านหนึ่งก็สิเป็นอีกแปลงหนึ่งนะครับผมอ่าก็สิมีผู้ดูแลอีกท่านหนึ่งนะครับผมก็ว่าเฮ็ดคนละส่วนเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ คนละแปลงค่ะ
ครับผมอันนี้เฮาเฮาปลูกระยะเวลาการเพาะปลูกเฮาใช้เวลานานเท่าใดครับตอนนี้
อ่า อันนี้เป็นกะหล่ำปลีพันธุ์เบาค่ะ จะใช้เวลาปลูกอยู่เจ็ดสิบมื้อ คัน คันเป็นเกษตรเคมีก็สิเจ็ดสิบมื้อ
เจ็ดสิบวัน
แต่ของเราเป็นเกษตรธรรมชาติก็สิบวกไปอีกประมาณสิบมื้อค่ะ ค่ะ
ประมาณแปดสิบมื้อเนาะครับเนาะ
ค่ะ ก็ใช้ระยะห่างเนาะของการปลูก อ่า ระยะห่างระหว่างต้นก็ห้าสิบเซน ระ
ครับ
ระยะห่างระหว่างแถวก็สี่สิบเซน
เดี๋ยวพายังไปชมนะก็ได้ครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
ครับ
ค่ะตอนนี้
นี่นะครับ
อ่า กะหล่ำปลีเรานี่อายุได้เดือนหนึ่งพอดีค่ะ
หนึ่งเดือนเนาะครับเนาะ
ค่ะ หนึ่งเดือน กำลังสิเริ่มห่อแล้วค่ะ ค่ะ
อืมนี่นะครับกำลังเริ่มห่อแล้วเพิ่นว่านะครับผม
ค่ะกำลังเริ่มห่อแล้ว
อืมสวยงามเนาะครับเนาะ
เราสิปลูกเราสิ เราสิปลูกโดยการ
แต่ว่าผมผมแปลกใจคือบ่มีแมลงกินเลยครับนี่
อ๋อ อันนี้มันเป็น อ่า มันเป็นเกษตรธรรมชาติที่ อ่า ต้นไม้ หลักการก็คือเราบำรุงดินให้ดินเรามีความสมบูรณ์แล้ว อั่น รากพืชเราสิหาอาหารได้ไกล
สมบูรณ์
พอหาได้ไกลต้นไม้เราก็แข็งแรง
อ๋อ
แมงก็สิบ่รบกวน
แม่นบ่ครับอ๋อ
ค่ะ คันเป็นเกษตรเคมีที่เพิ่นใส่ปุ๋ยหลายหลายน่ะค่ะ
ครับ
ทีนี้ต้นมันสิอัว มันสิอวบ แล้วแมลงมันสิหอม
มันสิหอม
มันก็สิตามกลิ่นของปุ๋ยมา มันสิมีกลิ่นของแอมโมเนียมน่ะค่ะ
อื ม
ปุ๋ยแอมโมเนียมน่ะค่ะ
ที่เห็นในตลาดนี่แบบมันมันมีแมงไม้กินนี่ เขาใส่สารเคมีแม่นบ่ครับแบบนะ
เอ่อ ใช้สารเคมีแม่นบ่ อันนั้นเราก็ยังวิเคราะห์บ่ได้คือกันค่ะ อ่า บางเทื่อการใช้
อืม ผมผมคิดว่าความหมายของผมคือตัวพืชเฮานี่ถ้ามีแบบแมลงกัดกินเนี่ยก็คือแบบปลอดสารพิษเลยจังซี้นะ
ค่ะ อ่า อันนั้นการันตีบ่ได้ว่าปลอดสารพิษบ่ค่ะ บางเทื่อการใช้สาร
แม่นบ่ครับอ๋อ
การใช้ปลูกพืชด้วยเคมีก็เฮ็ดให้พืชมันอวบ
อื
มันอวบแล้วมันอัวมันงามน่ะค่ะ
ม
แมลงก็สิชอบ สิมัก สิหอมน่ะค่ะแล้วก็เข้าไป้แทะไปเล็มมันก็
โอ
ก็เป็นไปได้คือกันค่ะบ่บ่ได้หมายถึงว่าอ่า
ครับผม เป็นไปได้คือกันเนาะครับเนาะ
มีแมลงรบกวนแล้วสิเป็นไร้สารจั่งซี้น่ะค่ะ ก็บ่ได้หมายถึงจั่งซั้นเสมอไปน่ะค่ะ
ครับผมอันนี้เนื้อที่เฮาประมาณประมาณเท่าไหร่ครับประมาณ
เอ่อ
จักตารางวาไหม
ประมาณ เอ่อ
เนื้อที่ตรงปลูกตรงนี้นะครับที่เราดูแล
ประมาณ สามสิบห้าตารางวา
สามสิบห้าตารางวาเนาะครับเนาะนี่นะครับปลูกพืชเชิงเดี่ยวเนาะครับเนาะก็คือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะประมาณสี่ร้อย
ปลูก
ต้นตรงนี้น่ะค่ะ
สี่ร้อยต้นนะครับเด้อนี่เด้อ
ค่ะ ค่ะ ประมาณปลาย
และ
ๆ เดือนมกราเราก็สิได้เก็บผลผลิตของเราแล้วค่ะ
อ๋อปลายเดือนมกรานะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ที่เฮ็ดมานี่คือเฮาเก็บขายจากเทื่อแล้วบ่ครับนี่ในสวนของตรงนี้นะครับ
อ๋อ มัน มันเป็นลักษณะการปลูกพืชหมุนเวียนน่ะค่ะ ก่อนที่พี่จะมาลงกะหล่ำปลีนี่ก็
อืม
เอ่อ พี่ปลูกมันเทศญี่ปุ่น
มันเทศญี่ปุ่น
ค่ะ ก็เหลือไว้เฮ็ดแนวสองแปลงค่ะสีม่วง
อ๋อนั่นนะครับเด้อคลองสองคลองนะครับผม
ค่ะแม่น แล้วก็หลังจากปลูกมันเทศญี่ปุ่นแล้ว แล้วก็หว่านปอเทือง
ครับ ปอเทือง
หว่านปอเทืองเพื่อเติม
ปอเทืองนี่คือเป็นปอแบบไหนครับปอเทืองเนี่ย
ปอเทืองนี่เป็นพืชตระกูลถั่วที่เป็นดอกสีเหลือง ๆ ที่มันจะให้ธาตุไนโตรเจนสูงน่ะค่ะ เวลาเราปลูก
อืม
ปลูกแล้วเราก็ไถกลบมันสิเป็นปุ๋ยในดิน มันสิตรึงเอา
ปอเทืองนี่เป็นปุ๋ยแม่นบ่ปลูกเพื่อเป็นปุ๋ยเนาะครับเนาะอ๋อ
แม่นค่ะ เป็นปลูกเพื่อที่จะเฮ็ดปุ๋ยในดินน่ะค่ะ เพิ่มปุ๋ยในดิน
อ๋อ
มันสิตรึงเอาธาตุไนโตรเจนที่มันอยู่ในอากาศลงมาไว้ที่ปม ปมในรากของปอเทือง มันสิเป็นปม ๆ อยู่น่ะค่ะ
ครับผม
เอ่อ มันสิมีสารไรโซเบียมอะค่ะ อยู่ในปมนั้น
ไรโซเบียมนะครับเนาะ
มันก็ตรึงเอาธาตุไนโตรเจนลงมาไว้ตรงนั้น บัดนี้พอเราไถมัน มัน มันก็สิเป็นปุ๋ย มันก็สิเปลี่ยนเป็นปุ๋ยในในดินน่ะค่ะ
อื ม
เราก็เติมปุ๋ยในดิน
นะครับ
นี่คือแปลงนี้ แปลงนี้นี่สิบ่ได้ใส่ปุ๋ยหยังเลย หลังจากปลูกปอเทืองแล้วก็หว่าน อ่า ปอเทืองประมาณสี่สิบห้ามื้อ
อ๋อ
เป็นระยะที่อ่า
สี่สิบห้าวัน
มีธาตุอาหารสูงสุดน่ะค่ะ
ครับผม
อาออกดอกประมาณจักสี่ห้าดอก บ่ทันให้เป็นหน่วย เราก็สิไถกลบเลยค่ะ
อ๋อนะครับ
อืมไถกลบประมาณจักสามรอบเพื่อให้มันย่อยสลาย หลังจากมันย่อยสลายเรียบร้อยแล้ว เราก็ตีแปลง ตีแปลงแล้วเราก็ปลูกผัก แปลงของเราก็คือมีความมาตรฐานคือ
ครับผม
แปลงจะมีความกว้าง หนึ่ง เมตร แล้วก็เป็นทางเดินนี่ แปดสิบ เซน
อ๋อนี่นะครับเด้อก็คือ
ค่ะ ค่ะ
แปลงปลูกผักเข้ากับความกว้างหนึ่งเมตรเนาะครับเนาะประมาณหนึ่งเมตรแล้วก็
ค่ะแม่น ค่ะ ทางเดิน แปดสิบ เซน
ทางเดินกับแปดสิบเซนนะครับผมเพิ่นว่านะครับ
ค่ะแล้วก็เราต้องยกแปลงให้สูงประมาณ สามสิบ เซน
อ๋อยกแปลงสูง
เพื่อที่จะให้มัน อ่า มีความโปร่ง
ประมาณสามสิบเซนนะครับเนาะอ๋อ
อา ค่ะแม่น แล้วก็แลกเปลี่ยนอากาศได้ดี อ่า รากอาหา รากพืชก็สิหาอาหารได้ไกล
อืม
ต้นพืชก็สิแข็งแรง แมลงก็สิบ่รบกวนค่ะ
ครับ งามอีหลีนะครับนี่
ค่ะ ตอนที่เราปลูกแล้วจั่งซี้น่ะค่ะ หลังจากเราปลูกแล้วเราก็เอาเฟืองคลุมไว้น่ะค่ะ
ครับผม และอ่าสวนสวนนี่ของเฮาแปลงนี่ของเฮานี่สามสิบห้าตารางวานี่เฮาลงทุนที่แรกเฮาปลูกจักบาทครับนี่ลงทุนตั้งแต่แรกๆเลยนี่
<coughs> ลงทุนตอนแรกก็คือ
การซื้อเมล็ดนะครับ การซื้อเมล็ดการอ่า
อ่า อ่า
ดูแลจัดการเฮานี่เราลงทุนประมาณจักบาท
เอ่อ ในใน ในรอบของการปลูกรอบนี้เอิ้นว่าครอปเนาะ ในครอปนี้น่ะ
ครับครับ
อ่า พี่จะใส่ อ่า เมล็ดพันธุ์ อ่า ถุงหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท อ่า แล้วก็ซื้อเฟือง
ร้อยเก้าสิบบาทนี่คือได้ทั้งสี่ร้อยต้นเลย
เฟือง อ่า ยังเหลือค่ะ
ยังเหลืออีก
ยังเหลือค่ะกะพี่พอใส่ถาดเนาะ
อ๋อ
ปลูกประมาณ อ่า ห้าถาด พอเหลือจากนั้นพี่ก็ขายเป็นถาดละร้อย พี่ก็ได้ทุนคืนแล้วแหละทุนนะ
ได้ทุนขึ้นแล้วอ๋อ
ค่าทุนในการซื้อเมล็ดพันธุ์พี่ได้มาคืนแล้ว ก็ เอ่อ ใส่เฟืองอีกประมาณ อ่า แปลงละก้อนก็สิบก้อน พี่ซื้อมาสิบก้อนก็สิบก้อนก็สามร้อย
สิบก้อนก้อนละ สิบก้อนสามร้อยนะครับเนาะ
ค่ะ
<coughs> ก็ต้นทุนก็ตกประมาณ อ่า เมล็ดก็ร้อยเก้าสิบแล้วก็ต้นนั้นสามร้อยก็เป็นสามร้อยเก้าสิบนะครับเนาะ
ค่ะ แล้วก็ถ้าค่าไถค่าเตรียมแปลงอีกประมาณจักพันหนึ่ง
อืมก็เป็นพันสามร้อยเก้าสิบเลยนะครับ
อ่า
เนี่ย
ค่ะ ประมาณนั้น
นี่นะครับ
การปลูกนะคะอ่าหลังจากที่เฮา
ครับผม
เฮา เฮาต้องเพาะ เพาะเมล็ดลงในกระบะซะก่อน มันมีกระบะเนาะ กระบะหลุม
เดี๋ยวพาไปเบิ่งได้บ่ครับผมมีบ่
อ๋อ ทางนั้นค่ะ
ครับครับไป
ค่ะ
ก่อนก่อนการเพาะปลูกเนาะครับเนาะ
<coughs> ก่อนเฮาสิเอาลงแปลง เฮาก็สิหยอด หยอดเบี้ย อ่ะ
เดี๋ยวตามคุณพี่คณิษฐาไปเลยนะครับ
ค่ะ เฮา เฮาก็สิหยอดลงใน ในกระบะแบบนี้เนี่ยค่ะ นี่ นี่เราเรียกว่ากระบะเพาะนี่
อืมครับผม
กระบะเพาะแบบนี้นะคะ เฮาก็สิเอาดิน
กระบะเพาะ
ค่ะ เอา เฮาก็สิเอาดินใส่ลงไปในนี่ เฮาก็สิ อ่า เอาเมล็ดหยอด หยอด หยอด หยอดลงพอ
เม็ด เม็ดเม็ดต่อเม็ดเลยแมันบ่ครับ
ค่ะ แม่น
อืม
อ่า กระบะละหูละเม็ดนะคะ
ครับ
บัดทีนี้ อ่า พอประมาณสิบห้ามื้อ สิบห้ามื้อต้นกล้าเฮาสมบูรณ์แล้ว
ครับผม
เฮาจั่งมาลงในแปลง
อืมประมาณสิบห้าวันนะครับเนาะประมาณสิบห้าวันแล้วก็
นะคะ ค่ะ อ่า
หลังจากที่เราไถกบแล้วก็ยกยกคูนะครับ
ค่ะ อ่า
แล้วก็เอาเฟืองเอาฟางกบ
ค่ะ อ่า เฮาตอนที่
ตอนที่ปลูกยังพันไหนยังพันไหนกบแมันบ่ครับ
เอ่อ เฮา เฮา เฮาจะกลบเฟืองซะก่อน เพราะเฮาเฮ็ดแปลงเรียบร้อยแล้ว เฮาก็เอาเอาฟางคลุมไว้นะคะคลุมไว้เฮาก็รดน้ำ
อ๋อ ฟางคลุมไว้ก่อน รดน้ำซุ่มสื่นนะครับ
รดน้ำเพื่อให้มันชุ่มจักมื้อสองมื้อแล้วเฮาค่อยปลูกนะคะ
อืม ก็คือ
อ่า
อันนี้คือสิบห้าวัน
ค่ะ
สิบห้าวันนะครับ
เพาะในกระบะสิบห้าวันแล้วก็เอาลงแปลง ขณะที่เฮาไปเพาะเบี้ยไว้
อ๋อ
เฮาก็มาเตรียมแปลงจั่งซี้นะคะ มันสิพอดีกันน่ะค่ะ
อ๋อ ครับครับผมครับ
อ่า แล้วก็ อ่า อันการคลุมเฟืองนี่ก็มันก็สิมีประโยชน์หลายอย่าง
ครับผม
ในการเฮ็ดเกษตรธรรมชาติก็คือคลุมเฟืองนี่ประโยชน์ของมันก็คือข้อที่หนึ่ง อ่า รักษาความชื้นในดินนะคะ เพราะเพราะว่าการเฮาคลุมเฟืองนี่เฮาหดนี่มันสิชุ่มเนี่ย
ครับผม
ดินเฮาก็สินุ่มนะคะ
อืมนะครับ นี่ครับ
ดินแล้วก็จะนุ่มนี่ ฮะฮะ
นุ่มอีหลีนะครับอืม
แม่นค่ะ นี่จะชุ่ม เฮาหด เฮา เฮาหดน้ำ
เป็นดินร่วนซุยไปเลยเนาะครับเนาะ
ใช่ ทำให้ดินดี พอ พออีกระยะหนึ่งเฟืองซุมนี้ก็สิย่อยสลาย แล้วก็สิไปเป็นปุ๋ยในดิน เติมปุ๋ยให้กันในดิน ดินเฮาก็สิร่วนสิซุยสินวลขึ้นนะคะ สิงามขึ้น
อื
เฮาปลูกพืช
ม
พืชเฮาก็สิหาอาหารได้ไกล เพราะว่าดินเฮามันหลวม
อ๋อครับผม
อ่าข้อที่สองของการคลุมเฟืองก็คือ อ่า ลดการกระแทกของหน้าดินเวลาเฮาหดนะคะ เราหด คันเราบ่ใส่นี่ คันเราบ่คลุมเฟืองนี่ มันสิกระแทกหน้าดิน เฮ็ดให้ดินเราแน่น หน้าดินมันสิตึง
หน้าดินตึง แล้วก็เฮ็ดให้รากพืชบ่
ใช่ แม่นค่ะ ดินก็สิแน่นสิตึง คือ คือแปลงนั้น แปลงนั้นที่บ่มีเฟืองนั่น ดินจะแห้ง จะแห้ง จะตึงนะ
จะทำให้รากพืชเราไม่สามารถออกหาอาหารได้ไกล
แม่นค่ะ แม่นความชื้นในดินก็จะไม่
นะครับเนาะ
คือมันสิรักษาความชื้นในดินบ่ได้โดน บ่คือแปลง แปลงที่เราคลุมเฟืองน่ะค่ะ
ครับผม
อ่า ข้อที่สามก็คือ อ่า เรื่องวัชพืช เรื่องหญ้าน่ะค่ะ คันเราคลุมฟางจั่งซี้ มันก็สิบ่เกิดเร็ว เกิดมามันก็สิ มันก็สิบ่แข็งแรง มันสิอ่อนแอน่ะค่ะ
อ๋อ ครับ
เวลาเราถอนก็สิถอนง่ายขึ้นจั่งซี้น่ะค่ะ นี่
อืมครับผม
นี่มันจะถอนง่ายขึ้นนี่ มัน มันไม่แข็งแรง ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ย ไม่คลุมฟางนี่ แบบนี้มันก็จะถอน มันจะเป็นแน่นน่ะค่ะเออ
ครับผม
มันจะแน่น รากมันก็จะแน่น ดินเราก็จะตึง ตึงหน้าดินน่ะนะคะ
อันนี้เราปลูกระยะเวลาจักมื้อแล้วครับเนี่ย
อันนี้ได้เดือนหนึ่งแล้วค่ะ
หนึ่งเดือนเนาะครับเนาะ
หนึ่งเดือนค่ะอ่า
โอ้ ระยะเวลาก็แปดสิบวันแม่นบ่
ค่ะ ประมาณนั้นค่ะ
แปดสิบวันเนาะครับเนาะ
ค่ะ
นี่นะครับ
อันนี้ไร้สาร ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เพียวมาก แปลงนี้เพียวมาก
<laughs>
แปลงอื่นจะยังใช้อยู่แต่ว่าของพี่น่ะทำวิจัย
ด้านนั้นเลยครับ จัก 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 อ่า มื้อแล้วครับตรงนั้น
อันนี้นั่นเบี้ยนี่เอานำกันกับพี่ แต่ว่าของเพิ่นสิปลูกช้า
อ๋อก็คือ
การปลูกช้าปลูกเร็วก็มีผลคือกัน
อ่า คนละ คนดูแล ดูแลเนาะครับเนาะ อ๋อ นะครับ
ใช่ ก็อีกคนหนึ่งดูแล
แต่ว่าเบี้ยเบี้ยส่ำกัน
เบี้ยส่ำกันแต่ปลูก ปลูกคนละมื้อ ของพี่สิปลูกก่อน ของเพิ่นสิปลูกหลัง
อ๋อ ก็คือเอาเอา
การเอา
เอาลงดิน
ใช่การเอาลงดินเร็วนี่ก็สิเฮ็ดให้มันใหญ่เร็ว
นำหลัง
คันมันอยู่ในกระถาง
โอ้
อยู่ในกระบะโดน มันจะแกร็น เพราะว่าเนื้อที่หาอาหารมันมีน้อย
ครับผม อื
ค่ะ พอฮอดสิบห้ามื้อเราก็เอาลงเลยนะคะ
ม
เพราะมันก็สิเจริญเติบโตได้เร็วขึ้นนะคะ
ครับผม <coughs> หนึ่งเดือนเด้อครับเด้อนี่ หนึ่งเดือนนี่ผมว่าขนาดนี้กับถ้าฟ้าวเก็บขายก็สามารถเก็บขายได้แล้วเด้อนี่
ค่ะ <laughs> ยังให้มันห่อกันค่ะ
<laughs> นะครับ อ๋อ ถ้ามันห่อมันสิใหญ่เลยแม่นบ่ครับนี่
แม่นค่ะ มันก็สิกลมปี
โอ
ปีที่แล้วพี่ปลูกน่ะ
้
มันสิได้น้ำหนักสูงสุดอยู่ สี่กิโล
โอ้ โอ้ โอ้
สามกิโลก็มี สี่กิโลก็มี แล้วก็สิ
โอ้อยากเห็นตอนมันห่อเลยเนาะ
มาเบิ่งค่ะ ช่วงปลาย
<laughs>
ปลายเดือนมกรา
ปลายเดือนมกราเนาะครับเนาะ
ค่ะ
โอ้เดี๋ยวสิ
อ่าแล้วก็จะ จะรสชาติดีกว่า อ่า ปลูกด้วยเคมี เพราะว่ามันสิบ่ บ่เหม็นกลิ่นของสารเคมี
อ๋อ
แล้วมันสิกรอบ สิหวานน่ะค่ะแซ่บค่ะ
ครับผม แล้วแบบการตลาดเรา เราไปขายหม้องไหนครับเนี่ย ผักผักเรานี่
ส่วนมากก็เขาสิมาศึกษาดูงาน เพราะว่าอยู่นี่มันเป็นแหล่งเรียนรู้
มา
ก็มีคนมาดูงานหลายน่ะค่ะ
อ๋อ ครับ
เขามาเขาก็สิหาเลือกเอาในแปลงเลย เราก็ให้เพิ่นตัดเอาเองเลยค่ะ เพิ่นมักหัวน้อยหัวใหญ่
ก็คือเราขายไปในตัวเลยอ๋อ
ค่ะ แม่น เราก็เอาตาชั่งมาชั่งไว้นี่ เตรียมถุงเตรียมตาชั่งไว้ให้เพิ่น
โอ้โฮ ก็คือขายในศูนย์ศึกษาเราเลยเนาะครับเนาะอ๋อ
แม่นค่ะ ค่ะ คนก็ เพิ่นก็สิมีความสุขในการมาเลือกกอน้อยกอใหญ่หัวน้อยหัวใหญ่น่ะค่ะ
แม่นแม่นครับผมโอ้สุดยอดนะครับผม
ค่ะ ก็คนก็มาจากทั่วสารทิศเนาะ
โอเค
ผู้นั้นมาก็ตื่นตาตื่นใจในการได้เก็บกะหล่ำเองจั่งซี้น่ะค่ะ
อืม ก็ถือว่า ถือว่าแปลงนี้ก็เฮ็ด อ่า สนองเนาะครับเนาะ สนองกับ อ่า ในหลวงของเราเนาะครับเนาะ
ค่ะ
สนองเศรษฐกิจพอเพียงของเพิ่นเนาะครับเนาะโครงการเพิ่นนะครับผม
ค่ะ ค่ะ ประหยัดต้นทุนในการใช้ปุ๋ยเคมี
ลดละเลิกใช้สารเค่มีเนาะครับเนาะอืม
ลด ใช ใช่ ลดละเลิกนะ ประหยัดได้หลายอย่าง ปลอดภัยทั้งผู้กินและผู้ ผู้ผลิต ค่ะ ผู้กินก็ปลอดภัยเราก็ปลอดภัย
ครับสมมุติว่าเราขายนี่ สี่ร้อยต้นนี่ อ่า กำไรเราได้หลายปานใดเนาะครับ ประมาณนะครับ
สี่ร้อย ต้นก็ เราก็คิดเฉลี่ยก็ประมาณต้นหนึ่ง
เฉลี่ย
เราคิดเฉลี่ยต่ำต่ำก็คือ อ่า ต้นละ ยี่สิบ บาท เพราะว่าเราขายกิโลละ ยี่สิบ เนาะ
กิโลละยี่สิบ ก็คือหัวหนึ่งนี่กิโลหนึ่งบ่ครับ
แต่ณ โอ้ มันเยอะกว่านั้น แต่เราเฉลี่ยน่ะค่ะเพราะว่าเพราะว่าบางต้นเราก็ฝากเพิ่นแหน่
อ๋อเฉลี่ย
อิหยังแหน่จั่งซี้ เราก็มาเฉลี่ยใส่กันน่ะนะค่ะ
อ๋อ แม่นแม่นครับ
ค่ะ ก็จะประมาณ เอ่อ สี่ สอง เป็น แปด ก็ได้สัก แปดพัน
แปดพัน ก็คือสี่ร้อยต้น
ค่ะ ค่ะ ประมาณนั้น
ระยะเวลาแค่สองเดือนกว่า
ใช่ค่ะค่ะ
โอ้ นะครับผม ก็ใช้พื้นที่
ค่ะ
สามสิบห้า ตารางวาเนาะครับเนาะบ่ฮอดไร่นะครับ
ค่ะ
แต่ว่า
ค่ะ
สามารถเฮ็ดเงินได้สองเดือนแปดพันก็พอ พอเฮ็ดเนาะครับเนาะ
ค่ะ ต้นทุนเราก็บ่หลาย
ก็หักต้นทุนก็บ่หลาย
ค่ะ
พันกว่าบาท
ใช่
นะครับ
ค่ะ
ก็สามารถปลูกพืชหมุนเวียนได้ตลอดปีเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ พอ พอเสร็จจากอันนี้เราก็ปลูกอีกอันหนึ่ง โดยหลักของเกษตรธรรมชาติ ก็คือต้องปลูกพืชหมุนเวียน บ่ให้ปลูกพืชซ้ำอย่างเก่าน่ะค่ะอืม
แม่น ครับผมครับ
เพื่อ
ก็คือหลังจากตรงนี้เราเก็บผลผลิตแล้วเราจะปลูกพืชตัวใดต่อครับบัดนี้
อ๋อ ว่าสิลงมันเทศญี่ปุ่นค่ะ
มันเทศเดี๋ยวพา
มันเทศญี่ปุ่นแม่
พาเดินไปดูหน่อยครับผม
ค่ะ ค่ะ
ไปดูมันเทศ
เอาไว้ เอาไว้ทำพันธุ์
<laughs> เอาไปทำพันธุ์นะครับเนาะ
ค่ะ ไว้ทำพันธุ์
แล้วน้ำเราเอามาจากไสครับน้ำนี่
น้ำเราสูบขึ้นมาจากน้ำโขงค่ะ เราใช้พลังงาน
อ๋อพอดี
อ่า โซลาร์เซลล์อยู่ตรงนั้นค่ะ
อ๋อมีโซลาร์เซลล์นำเนาะครับเนาะ
ค่ะมีโซลาร์เซลล์เราก็สูบขึ้นไว้ถังสูง แล้วเราก็ปล่อยมาใช้ค่ะ
อืม นี่นะครับอันนี้
นี่ค่ะมันเทศที่เราเอาไว้ทำพันธุ์
อืมมันเทศพันธุ์ญี่ปุ่นบ่ครับผม
อันนี้เป็นมันเทศญี่ปุ่น ค่ะมันญี่ปุ่น อันนี้เป็นสีม่วง สีม่วงโอกินาวา
อ๋อครับผม
ค่ะ
สีม่วงโอกินาวา
เวลาเราปลูกเราก็สิตัดเอายอดไปปลูก
ครับ
นี่ประมาณนี้ค่ะ นี่ตัดเอาประมาณนี้ไปปลูก
ก็คือสิ้นสุด อ่า ผลผลิตตัวนี้ก็สิปลูกมัน
ค่ะ แม่น
ญี่ปุ่นต่อเลยนะครับ
แม่นค่ะ อ่า
ก็คือ
หลังจากเรา เราปลูกพืชกินใบแล้ว เราก็
ครับ
อ่า มาปลูกพืชกินหัวจั่งซี้นะคะ เราก็สิหมุนเวียน เอ่อให้
ครับ
ให้ ให้พืชที่มันเป็นหัวนี่ได้กินอาหารที่มันเหลือจากพืชใบ พืชใบมันก็สิกินอาหารเฉพาะ พืชแต่ละตัวก็สิกินอาหารบ่คือกัน พืชที่เป็นใบนี่ก็จะกินธาตุไนโตรเจนเยอะ
ครับผม
อ่าทีนี้พวก
อืม
อ่า โพแทสเซียมกับฟอสฟอรัสมันก็จะเหลืออยู่ในดิน
ครับ
อ่า พืชพวกที่เป็นหัวนี่มันก็ อ่า ต้องการ อ่า ใน อ่า โพแทสเซียมกับฟอสฟอรัสเยอะ เราก็เอาพวกนี้ไปปลูกต่อ
อื
น่ะค่ะ
ม ก็คือแบบสามารถบำรุงหน้าดินได้นำเนาะตัวนี้เนาะ
แม่นค่ะ แม่นคลุมดิน
คือพรวนดินเป็นพืช เป็นพืชแบบ
ค่ะ
พรวนดินเนาะครับเนาะ รักษาหน้าดินเนาะพวกนี้เนาะ
แม่น แม่นค่ะ คลุมดินไว้ค่ะ
ครับอืม
ค่ะ
นะครับ นะครับ ฝั่งนี้ก็สิเป็นอีก
ของอีก
อ๋อ อีกเจ้าหนึ่ง
ของคุณครูจิ๋ม อาฝั่งทางนั้นก็คือกัน
อ๋อ ครับผม
ของครูจิ๋มสิเป็นลักษณะจะปลูกพืชหลายอย่างผสมผสานกันน่ะค่ะ
อ๋อผสมผสานก็คือ
ค่ะ
สิมีผัก อ่า นั่นนำเนาะครับเนาะ ผัก
ค่ะ แม่น
ผักสลัดเนาะครับเนาะ
แม่น ของครูจิ๋มนี่มีกะหล่ำปลี แล้วก็มีสลัดแก้ว เพราะว่าพืช
สลัดแก้วนะครับ
ค่ะ ซุมนี้มัน มันสิเป็นพืชอายุที่ไม่เท่ากัน ค่ะ
อืม
สลัดแก้วนี่จะเก็บก่อน สี่สิบ วัน
ครับ
อันนี้ แปดสิบ วัน หลังจากเรากินอันนี้หมด
ครับผม
เราก็มากินอันนี้แต่การรดน้ำการดูแลนี่
อืม
เราดูแลไปพร้อม ๆ กัน ค่ะ
ก็คือ
ค่ะ
แปลงเดียวกันปลูกพืชหลาย
ได้ประโยชน์สองอย่างแม่นค่ะ
สองอย่างนะครับก็คือ
เพิ่นจะเน้นความหลากหลายในแปลง
ประหยัดน้ำนำ
แม่นค่ะ
<laughs> นะครับผมจนสุดพุ่นเลยนะครับผม
เออ ได้กินหลายอย่าง ค่ะ
นี่ก็เอ็นอีกแปลงหนึ่งนะครับที่เพิ่นดูอ่า
ค่ะทางพู้นก็
ครูจิ๋มเนาะดูแลเนาะครับเนาะ
อ่า ค่ะแม่นค่ะทางพู้นก็หลาย
ครับผมครับ
มีกระเทียมมีหยังนำ
อืมนะครับผม สุดยอดนะครับ ผมพี่น้องครับ ผู้ใดอยากเอาไปเป็นต้นแบบนะครับสำหรับการปลูกพืชเชิงเดียวนะครับเนาะสำหรับแปลงนี้นะครับ ผมก็อ่ารับชมนะครับ แล้วเอาไปปฏิบัติตามเนาะครับเนาะ
ค่ะ ยินดีค่ะ
ครับ
ถ้ายังไงก็ให้มาศึกษาเรียนรู้ที่ศูนย์ฝึกมุกดาหารนะคะที่นี่เป็นแหล่งเรียนรู้ค่ะ
สวนฝึกมุกดาหารนะนั้นทางนี้ก็ได้ครับ มันมันย้อนแสงนะครับ
ค่ะ อืม
นี่นะครับอ่า
ค่ะ เพราะว่าตรงนี้เราสิเป็นแหล่งเรียนรู้ ให้ความรู้กับประชาชนที่สนใจ
ครับผม
ที่จะมาเรียนรู้เรื่องการปลูกพืช เรื่องเกษตรธรรมชาติล้วน ๆ เลยค่ะตรงนี้ค่ะ
ครับผม
อ่า เราก็ผลิตพืชปลอดภัย
ครับผม
ให้กับชุมชนน่ะค่ะค่ะ
อ่า
แล้วก็เรามีฐานเรียนรู้ข้างล่างอีกหลายฐานเป็นฐานประมง
ครับ
ฐานเลี้ยงสัตว์ มีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ถ้าสนใจใคร่รู้ก็มาศึกษาดูงาน แล้วก็มีหอพัก
ก็
มีที่พัก แล้วก็มี
มีหอพักมีที่พักให้ด้วย
มีที่พักให้ด้วยอย่างดีห้องแอร์
อ๋อ
แล้วก็มีครัวทำอาหาร อ่า
พิกัดก็อยู่มุกดาหารเนาะครับเนาะ
ค่ะ อยู่ข้างจวนผู้ว่า
เส้นทาง อ่าเส้นทางระหว่างอ่าเลียบน้ำโขงไปทางธาตุพนมเนาะครับเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ เอ่อ
ข้างจวนผู้ว่านะครับ
ข้างจวนผู้ว่าค่ะค่ะ
ครับผมครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็เต็มอิ่มกันแล้วนะครับสำหรับการอ่าชมสวนเกษตรเนาะของคุณพี่คณิษฐาเนาะครับเนาะ
ค่ะ
อยู่ที่ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ที่มุกดาหารเนาะครับเนาะยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ให้ข้อมูลเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณครับพี่คณิษฐาครับ
ค่ะ
<laughs> นะครับ